หนูพี่ไปเจอคลิปมาคลิปหนึ่งเขาเอาไก่ทั้งตัวเลยนะแล้วก็เอาแตงโมมาหนึ่งลูกตัดแตงโมออกแล้วเอาเนื้อแดงออกให้หมดเลย
คะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาเอาไก่ใส่ในแตงโมแล้วเอาไปอบ2 ชั่วโมงเขาทาซอสด้วยนะเขาทาซอสทาอะไร
อ๋อ หมักก่อนใช่ไหมหมักไก่ก่อนใช่ไหมคะ
หมักก่อน หนูว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ
มันจะเป็นไงอะพี่ไก่อบแตงโมเหรอ
เพื่ออะไรก็ ไก่อบแตงโมเพื่ออะไรก็ไม่รู้อะมันจะสุกเหรอ
ไม่รู้ดิพี่
อ้าวโอเคครับเดี๋ยวไปลองดูกันครับอ้าวหนูเป็นคนทาซอสให้พี่ก่อนหมักไก่
ทำไงต่อคะพี่ ทาบนไก่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช้แปรงทาให้ทั่วเลยนะพี่จะผ่าแตงโมไว้
แล้วในส่วนผสมของซอสมีอะไรบ้างอะคะพี่
ก็มีพริกไทย
ค่ะ
ดำโขลกนะครับแล้วก็ซอสหอยนางรมแล้วก็ซีอิ๊วขาวแค่นั้นนะครับก็มันก็จะมีรสเค็มแล้วเนาะ
ค่ะทาไปเลยเนาะ
ทาเลยทาให้ทั่วเลยนะจะผ่าแตงโมไว้รอผ่าด้านนี้นิดเดียวนะครับ อย่างนี้ด้านนี้เยอะหน่อยเพื่อจะได้เอาไก่ใส่ลงไป
มันจะต้องออกเป็นกลิ่นแตงโมหรือรสแตงโมหรือเปล่าพี่
อาจจะใช่เขาถึงทำ
เนาะเพราะมันมีน้ำข้างในน้ำแตงโมเนาะ
ถูกครับเอาให้ทั่วเลยนะครับ
ทั่วต้องข้างหลังด้วยใช่ไหม
ข้างหลังด้วยก็ได้ที่เหลือเราก็ใส่ไปในก้นมันเลยจะได้หอมๆ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมตักแตงโมไว้รอนะครับตักเนื้อแดงออกให้หมดนะครับนี่โอ้ยแดงดีจัง
ต้องอย่าให้ตุดทะลุใช่ไหมพี่
ใช่ครับไม่ให้ถึงก้นมันโอเคครับทุกคนครับช่วงนี้ผมก็เอาเนื้อแตงโมออกหมดแล้วนะครับเสร็จแล้วก็บุ้งกีก็จะเป็นคนที่เอาไก่ใส่
ค่ะ ค่ะ ใช่หรอพี่
<laughs> เอาพี่เหรอ
พี่ดิ
โอเคโอเคอย่างนี้เขาหั่นอย่างนี้หั่นตูดมันออกอย่างนี้นี่นะครับ
หนูยัดไม่เป็นอ่ะ หนูจับแตงโมให้
ได้ ไก่ตัวใหญ่กว่าโอ้พอดีเลย
พอดีมากเลย
พอดีนะครับ
แล้วก็ปิดฝาใช่ไหม
แล้วก็ปิดฝาใช่
ปิดทางไหนอะพี่เดี๋ยว
ข้างในก็ได้เอาละจะเป็นเมนูที่อร่อยสุดๆแล้วก็แปลกด้วยนะครับที่เราเคยทำมา
ค่ะ ค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วพี่ยกใส่เลยนะ
ค่ะ
ยกใส่หม้ออบเลย
เดี๋ยวหนูดึงมาใกล้ๆหน่อยกัน
แล้วก็วางไปเลยนะครับวางไปอย่างนี้เลยแล้วก็ปิดฝานะครับ
ค่ะแล้ว หันหน้าไปทางนู้นปะ
ว้าแตงโมสูงซะแล้วอะ
โอ้ใช่
แล้วเปิดฝาได้ไหม
เปิดฝาก็ได้เนาะพอดี
น่าจะพอดี
ใช่หนูว่าเปิดฝาน่าจะสุกง่ายกว่าเนาะ
ใช่ใช่อันนี้ผมก็จะตั้งเวลาไว้ที่
ในนั้นบอก
เขาบอก2 ชั่วโมงนะ
2 ชั่วโมงเราลองสักชั่วโมงหนึ่งก่อนใช่ค่ะ
เรา ก็บิดไปให้หมดเลย1 ชั่วโมงนะครับ60 นาทีเสร็จแล้วอุณหภูมิไฟเขาบอกอุณหภูมิเรากำหนดเราเองเนาะ250อ่ะอันนี้ต้องปิดลงนะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นของ เล่นชิ้นใหม่ของเรา
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะสุกหรือเปล่า
ใช่ครับ
แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe ให้ช่องวินวินด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็ อบไว้2 ชั่วโมงแล้วนะครับใกล้จะได้เวลาแล้วครับคืออบนานมากมืดเลยมืดเลยครับทุกคน
ต้องมีความอดทนสูงมากคลิปนี้
ต้องมีความอดทนสูงนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสุกหรือเปล่าแต่ว่ามันน่าจะสุกเพราะว่าเราเปิดฝาไว้
ใช่ คอมเมนต์มาเลยนะคะว่าสุกไหมติ้งแล้วค่ะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวรอเวลามัน
และ
ตัด
ใครอยากทำก็ลองเอาไปทำดูนะคะแล้วก็คอมเมนต์มาบอกเรามั่งว่าอร่อยไหมสุกไหม
ครับ ใช่ครับแต่
ค่ะไก่อบแตงโมนะคะ
ไก่อบแตงโมครับ <laughs> สูตรพิเศษนะฮะเราก็ทดลองทำกันไปเรื่อย
แต่ก็จะนานหน่อยเนาะ
อ้า
ติ้งแล้วค่ะ
ว ติงแล้วครับทุกคนเรียบร้อยเปิดฝานะอ้าวมาดูครับมาดูครับ
ดูดิหอมไหม หอมมาก
แทนแทนแทนโอ้
หอมอะพี่ได้อยู่
ใช้ได้อะถึงมันจะเกรียมถ้าเราไม่ปิดฝานะมันจะถ้าเราปิดฝานะมันจะไม่เป็นแบบนี้เลยมันจะไม่สวยเลยอย่างนี้สวยมากเลยเดี๋ยวผมย้ายเตาไปทางนู้นเอาละครับเดี๋ยวผมจะยกแตงโมออกนะครับ
เราก็ลุ้น
นี่นะครับผมยกเตาไปทางนู้นก่อนเตาอบไปทางนู้นว่าอบนี่ครับได้แล้วครับ
เอาน้อยดีกว่าพี่
อ่ะน้อยเหรอ
แล้วเขาก็หนูเห็นเขาเลาะออกหน่อยนึงอะค่ะ
โอเค
เลาะออกให้เหลือครึ่งนึงทำเป็นถ้วย
ครับผ่ามันนี่ก่อนแล้วก็เลาะออกครึ่งหนึ่งพอไหม
ค่ะ พอแล้วพี่พอแล้วแล้วก็
แต่ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะ
รอบๆเลยค่ะ
ขอทัพพีนะครับจะไม่หมุนตามไปนะ
มันร้อนมันร้อน
ช่วยกันนะครับ นี่เหมือนว่า หนู
อุ้ย
อุ้ย <laughs> ขอโทษครับท่านผู้ชม
มันมีน้ำมันมีน้ำมันมีน้ำ
มันมีน้ำด้วยอ่ะ น้ำต่างจากแตงโมแล้วก็ไก่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
มันร้อนไหมอะพี่
แหมมันก็กินยากเหมือนกันนะ
แต่มันก็นะ
แล้วเราทำไมไม่เอาอบเลย
เขาต้องตามสเต็ปของเขา
ตามสเต็ปของเขานะ
ใช่เพราะมันเป็นการทดลองทำนะคะ
ครับเป็นสูตรของเขามันก็ดูอ๋อข้างในมันดูไม่ค่อยสุกเท่าไหร่หนูดูดิ
นี่ สุกอยู่นะพี่
มันสุกอยู่แหละแต่ข้างใช่แต่ว่ามันจะขาวมันไม่เกรียมเหมือนตอนเหมือนในเนาะ
เพราะมันอบไงคะ บนฝาไงคะพี่
ใช่
เราลองมาหั่นตามธรรมเนียมของเรานี่ไงคะ
เอาขานี้ดีกว่านี่แล้วก็แบ่งกันนะ
อันนี้นะ
ตรงนั้นแหละนี่ตรงน่องมันนี่แหละ แจ๋วเลย
อุ้ย โดนเอาน้ำมันมั่งเนาะจะได้อร่อย
ได้ครับอ้าวแล้วพี่ล่ะ
ลงน้ำเลย นี่ไงโอ้โห เนี่ย
คำอ๋อดึงไป
น้ำลายไหลหอมอ่ะ
อ้าวเชียร์
เชียด อร่อยถ้าสุกกำลังดีพี่พอแล้ว
ได้เลย ใช่
ค่ะสุกกำลังดีเลยค่ะ
หอมเครื่องที่เราหมักนะครับพริกไทยแล้วก็น้ำมันหอยนะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวที่เราใส่ไปก็ใส่เกลือแล้วก็รสดีนิดนึง
ใช่ คลิปนี้คือ
ผ่านนะครับ
สำเร็จนะคะ
<laughs> ลองไปทำกันดูครับทุกคนลองไปทำกันดูไก่อบแตงโมเป็นเมนูที่แปลกๆนะครับพิเศษด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ